อ่ะ มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้ผมมีเรื่องที่กำลังเดือดอย่างมากในโลกออนไลน์ของข้างบ้านเรานี่แหละ เพราะตอนนี้ในโลกโซเชียลของกัมพูชา เขากำลังโวยวายกันแทบลุกเป็นไฟ หลังรัฐบาลไทยประกาศนโยบายใหม่ เปิดโอกาสให้ผู้ลี้ภัยเมียนมาสามารถออกมาทำงานในไทยได้ถูกกฎหมายเป็นเวลา1 ปีเต็ม นโยบายนี้แค่ฟังผ่านๆเหมือนเรื่องเศรษฐกิจทั่วไป แต่รู้ไหมครับสำหรับคนกัมพูชา มันเหมือนโดนตบหน้าฉาดใหญ่ เพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เขามีความเชื่อฝังหัวเลยว่า เศรษฐกิจไทยจะพังถ้าไม่มีแรงงานเขมร ในเพจกัมพูชา มีคอมเมนต์เป็นหมื่นๆ เต็มไปด้วยความน้อยใจ เจ็บใจ แล้วก็โมโหสุดขีด บางคนถึงขั้นโพสต์ว่า ถ้าไม่มีแรงงานกัมพูชา ประเทศไทยจะอยู่ยังไง บางคนบอกว่า แรงงานเมียนมาไม่มีทางแทนเราได้ เพราะเขมรเราเก่งกว่า ซื่อสัตย์กว่า พูดไทยได้ แต่พออ่านไปอ่านมา มันชัดเลยครับว่า เขาเริ่มกลัว กลัวว่าจะหมดช่องทางทำมาหากินในไทย เพราะอย่างที่รู้กัน กัมพูชาเป็นหนึ่งในชาติที่แรงงานเยอะ หลายปีที่ผ่านมา คนเป็นล้านๆข้ามมาทำงานในไทย ตั้งแต่ก่อสร้าง ร้านอาหาร โรงแรม ไปจนถึงงานเก็บผลไม้ ชาวเน็ตเขมรบางคนพิมพ์แบบเจ็บๆเลยครับ เราเป็นคนป้อนข้าวให้ประเทศไทย แต่วันนี้เขาไล่เราออกเหมือนหมูเหมือนหมา บางคนก็ว่า นี่มันข่าวปลอมแน่ๆ ไทยไม่มีวันหาคนแทนแรงงานเขมรได้หรอก พูดง่ายๆ คือบางคนยังอยู่ในโหมด ไม่อยากเชื่อความจริง เพราะถ้ายอมรับจริงๆ มันเจ็บมาก พี่น้องลองคิดดูสิครับ อยู่ดีๆ ประเทศที่คุณฝากแรงงานไว้ตั้ง 10-20 ปี วันนี้ออกนโยบายใหม่ที่บอกว่าเรามีทางเลือกอื่นแล้วนะ มันก็เหมือนโดนบอกว่าเขมรไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ที่เด็ดสุดคือ มีคนเขมรบางกลุ่ม หันไปโจมตีแรงงานเมียนมาด้วย พูดเลยว่าเป็นพวกขโมยของก้าวร้าวทำงานสู้เขมรไม่ได้ เห็นไหม ไทยต้องคิดผิดแน่ๆ ถ้าเลือกเมียนมาแทนเรา แต่ในความเป็นจริง มันไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะตอนนี้แรงงานจากเมียนมาเริ่มเข้ามาในไทยเยอะขึ้นจริง โดยเฉพาะฝั่งตาก แม่สอด ระนอง เขาทำงานในภาคอุตสาหกรรมหนัก แล้วค่าแรงก็ไม่ต่างกัน พูดง่ายๆ เมียนมาพร้อมทำแทนทุกตำแหน่งที่แรงงานเขมรเคยทำได้ และตรงนี้แหละ คือจุดที่ทำให้คนเขมรเริ่มรู้สึกจนมุม บางคอมเมนต์บ่นน้อยอกน้อยใจเลยครับ ว่าประเทศไทยไม่เห็นค่าเราแล้ว เราควรกลับไปพัฒนาประเทศตัวเอง แต่พอพูดแบบนั้นไป ก็มีคนตอบกลับทันทีว่า กลับไปทำไม ที่กัมพูชาไม่มีงาน ไม่มีอนาคต มันคือความจริงที่เจ็บยิ่งกว่าข่าวปลอมอีก เพราะถ้าไม่มีงานในไทย เขมรก็แทบไม่มีที่ไปเลยจริงๆ พูดกันตรงๆนะพี่น้อง แรงงานกัมพูชาหลายแสนคนที่เคยอยู่ในไทย เคยส่งเงินกลับบ้านปีละเป็นหมื่นๆล้านบาท ตอนนี้หลายคนเริ่มรู้แล้วว่า แรงงานในไทยมันเปลี่ยนไปแล้ว ไทยไม่จำเป็นต้องพึ่งใครคนเดียวอีกต่อไป เพราะตอนนี้เรามีแรงงานทางเลือก เมียนมา ลาว หรือแม้แต่แรงงานไทยที่กลับเข้าตลาดมากขึ้นหลังโควิด นโยบายใหม่ของไทยฉลาดมากครับ เพราะในเวลาเดียวกัน มันทำให้ไทยแก้ปัญหาแรงงานขาด และส่งสัญญาณทางการเมืองว่า ประเทศไทยไม่ต้องกลัวแรงกดดันจากประเทศใดอีกต่อไป แต่ในมุมของกัมพูชา มันคือฝันร้ายชัดๆ เพราะแรงงานคือรายได้หลักของประเทศ หลายครอบครัวอยู่ได้เพราะเงินที่ลูกหลานส่งมาจากไทย แต่ถ้าไทยไม่เปิดประตูเหมือนเมื่อก่อน อนาคตของพวกเขาก็เริ่มมืดทันที บางคนถึงขั้นเรียกร้องให้คว่ำบาตรสินค้าไทยด้วยซ้ำ แต่พูดกันตรงๆนะครับ ถ้าคว่ำบาตรไทยจริง คนที่เดือดร้อนก่อนก็คือเขมรเองนั่นแหละครับ เพราะหลายปีที่ผ่านมา คนเขมรบางส่วนมั่นหน้ามั่นโหนก บอกว่าไทยพังแน่ถ้าไม่มีเรา แต่วันนี้ความจริงมันกลับด้าน ไทยยังอยู่ได้ แถมยังมีแรงงานใหม่มาทดแทนได้ทันที สุดท้ายนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ได้แค่สะท้อนนโยบายของรัฐบาลไทย แต่มันสะท้อนพลังของประเทศไทยในตอนนี้ที่ยังเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค ไม่ว่าจะเจอวิกฤตหรือแรงกดดันจากเพื่อนบ้าน ไทยก็ยังปรับตัวได้เร็วกว่าเสมอ และในวันที่แรงงานเขมรเริ่มพูดกันว่า เราหมดอนาคตในไทยแล้ว เสียงของคนไทยส่วนใหญ่กลับพูดว่า ก็ถึงเวลาที่ไทยต้องเดินต่อโดยไม่ต้องพึ่งใครมากเกินไปอีกต่อไป พูดง่ายๆเลยครับ เกมนี้ไทยชนะแบบไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว เพราะเราไม่ได้เอาชนะด้วยอาวุธ แต่เอาชนะด้วยนโยบายและสมอง ต่อจากนี้ไปเขมรทำตัวเองก็รับสภาพไป ไทยปิดด่านปิดประตูบ้าน ไม่จำเป็นต้องรับเขมรอีกต่อไปแล้ว